หัวข้อถัดไปนะครับ ว่าในเรื่องการลดคาร์บอนในอาคารนะครับ ประการแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องถามว่าเออไอการลดคาร์บอนในอาคารนี่มันหมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเรามองที่ภาพใหญ่นะครับ carbon footprint นะครับ หรือว่า greenhouse gas footprint เนี่ยของอาคารหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะรวมถึงการปลดปล่อยทั้งหมดเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับนะครับ associated with นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอาคารนะครับ ตั้งแต่เกิดจนตายนะครับคำว่า cradle to to the grave เนี่ยมันหมายถึงตั้ง cradle นี่คือเปลนอนนะเปลเด็กนะครับ grave นี่ก็คือสุสานใช่ไหมหลุมศพนะครับ อันนี้ก็เป็นไทยก็คือตั้งแต่เกิดจนตายนะครับอ่าก็คือเนี่ยนะครับก็คือไอ้ carbon footprint เนี่ยนะครับ มันก็จะรวมการปลดปล่อยก๊าซไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยของอาคารเนี่ยตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ แล้วก็ถัดไปคำว่า greenhouse gas เนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยที่ว่าปล่อยก๊าซหลาย ๆ ตัวรวมกันเนี่ยคือมันก็รวมก๊าซหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แต่ว่ามันประกอบด้วยแก๊สหลายชนิดนะครับ เช่นนะครับ such as นะครับ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ และไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็คือตระกูลสารทำความเย็นทั้งหลายนะครับ พวกนี้เนาะซึ่งพวกนี้ก็มีส่วนนะครับที่จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ global warming ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปวัดนะครับผลกระทบของพวกมันเนี่ยนะก็คือพวกก๊าซเรือนกระจกพวกนี้นะครับ ที่มีต่อสภาพอากาศนะครับก๊าซต่างๆที่ไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยการปล่อยก๊าซต่างๆที่ไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ non คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะถูกแปลงนะครับ are converted นะ convert ก็คือแปลงนะก็จะถูกแปลงเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ สัญลักษณ์ที่เขาใช้ก็คือมีการห้อย e ไว้ข้างหลังนะครับ มีการเติม e ที่แปลว่า equivalent เอาไว้ข้างหลังนะครับ ก็เพื่อให้ง่ายเนาะคือแทนที่เราจะพูดก๊าซทุกตัวเลยเงี้ยเราก็พูดรวมๆไปเลยว่าก๊าซเรือนกระจกตัวนั้นตัวนี้เนี่ยมีผลต่อภาวะโลกร้อนเนี่ยเอ่อเป็นเรียกว่าเป็นกี่เท่าของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งฐานในการคิดก็คือว่าผลกระทบของ ผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนของแต่ละตัวครับของก๊าซแต่ละตัวเนี่ย มันมี เอาใหม่นะเอ่อ เราคิดว่าเป็นการ เราคิดว่าก๊าซตัวอื่นๆเนี่ยเราจะคิดว่ามันรุนแรงแค่ไหนต่อภาวะโลกร้อนเนี่ยเราจะเทียบกับความรุนแรงของคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเอาคาร์บอนไดออกไซด์เป็นฐาน แล้วก็ดูว่าก๊าซแต่ละตัวเนี่ยมันรุนแรงเป็นกี่เท่าของสิ่งนี้นะครับ ซึ่ง ไอ้ศักยภาพที่จะมีผลทำให้โลกร้อนเนี่ยเขาเรียกมันว่า global warming potential หรือว่า จี ดับเบิลยู พี นะครับ ก็ จี ดับเบิลยู พี เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่บอกว่าก๊าซแต่ละชนิดอ่ะ นะครับเนี่ยส่วนประกอบหรือว่าส่วนประกอบของก๊าซเรือนกระจกแต่ละตัวนะครับ หรือว่าก๊าซแต่ละชนิดเนี่ย มันมีผลกระทบต่อการสร้างภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นกี่เท่าของ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับค่า จี ดับเบิลยู พี คือแบบนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เนี่ยขึ้นอยู่กับผลกระทบนะครับ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะ ในช่วง เวลาหนึ่งร้อยปีนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีรวมกันนะครับ อันนี้ก็เอาตรง ถ้าแบบ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆก็อย่างเช่นเนี่ยสมมุติถ้าคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งกิโลนะครับอยู่บนบรรยากาศหนึ่งร้อยปีจะสร้างผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนเท่าไหร่นั่นนะตั้งตัวนั้นเป็นฐานนะครับ แล้วก๊าซชนิดอื่นๆมี จี ดับเบิลยู พี เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับก็คือ เทียบกันว่าภายในหนึ่งร้อยปีเท่ากันเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนเป็นกี่เท่าของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จี ดับเบิลยู พี นี่ มีความหมายแบบนั้น ในวงเล็บนี้เขาบอกว่าให้ไปดูเนี่ยครับให้ไปดูลองไปดูตัวอย่างในตารางที่สี่นะครับบทที่สามสิบหก ใน ASHRAE Handbook Fundamental นะครับ สำหรับ ค่า จี ดับเบิลยู พี บนไทม์ไลน์หนึ่งร้อยปีนะครับ ของสารทำความเย็นตัวต่างๆนะครับ กิจกรรมนะครับที่ ส่งผลให้เกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเนี่ยนะครับ result in นี่ไปด้วยกันนะส่งผลให้อะไรเงี้ยนะครับ กิจกรรมที่จะทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่า ซี โอ ทู equivalent เนี่ยก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะประกอบด้วยเนี่ยการก่อสร้างอาคารนะครับการใช้งานอาคารนะครับการใช้งานก็จะมีการใช้น้ำใช้ไฟอะไรใช้แก๊สอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย การทำลายนะครับหรือว่าการ เปลี่ยนจุดประสงค์ นะ ของอาคารเฟสนี่ก็คือระยะเนาะ construction phase ก็คือระยะก่อสร้างนะครับ operation phase ก็ช่วงเวลาที่ใช้งานอาคารมันแล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วงทำลายนะครับ demolition repurposing นี่ก็คือ purpose นี่มันหมายถึงจุดประสงค์ใช่ไหม repurposing ก็คือเหมือนกับดัดแปลงอาคารให้ไปใช้งาน อื่นนะครับ ซึ่งก็เนี่ย ก็เป็นเฟสของการทำลายนะครับหรือการเปลี่ยน หน้าที่ของอาคารไป การลดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยโทษการลดคาร์บอนเนี่ย มันไม่ได้หมายความ ว่าจะต้องแบบเนี่ยลดการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ไปเลยนะ คือไม่ใช่แบบศูนย์จริงๆอ่ะไม่ใช่ completely zero อะไรแบบนั้นนะครับ แต่เขาก็ติดวงเล็บนะ at least for now นะ คือตอนนี้ณตอนนี้นะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ณตอนนี้นะ อนาคตไม่รู้นะครับ อย่างน้อยที่สุดณตอนนี้เนี่ย คำว่า decarbonization เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์นะ นะครับ rather ก็คือแต่มันจะเป็นไปในทางไหนนะครับ แต่มันจะค่อนข้างไปในทางที่ว่า แนวโน้มอ่ะมันจะไปในทางที่ลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญคือลดให้มากยังไม่ถึงกับต้องให้มันเป็นศูนย์นะครับ ก็เนี่ยลดการปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ของอาคารเนี่ย นะครับ ในขณะที่เราแบบเออก็เดินไปในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็ลดให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ decarbonization เนี่ยมันอาจจะมี หลายความหมายนะครับ อาจจะมีความหมายได้หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของโครงการ หรือว่าคนนะครับที่ ที่เรา ที่เรากำลัง ที่ที่เรากำลังดูอยู่นะครับ ที่เรากำลังสนใจอยู่นะ in question สำหรับบางคนนะครับสำหรับบางโครงการสำหรับบางคนเนี่ย มันก็อาจจะ ง่ายๆ แค่ว่าเออเป็นความคิดที่เกี่ยวข้องกับ การลดนะครับ หรือว่าการกำจัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การใช้งานเอ่อการใช้พลังงานของอาคารนะครับสำหรับบางคนนะ decarbonization มันก็แค่เรื่องการลดการใช้พลังงานของอาคารนี่แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มที่จะไปสู่การ เปลี่ยนผ่านนะครับ transition ไปสู่อาคารที่ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ ก็จะเป็นไปในทิศทางนั้น เอ๊ะทำไมต้องไปใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว คือปกติคือบ้านเราอะไฟฟ้าเกือบล้วนแหละ แต่ว่า ในพวกครัวนะครับ อาจจะมีการใช้แก๊สบ้าง ในในงานซักรีดก็อาจจะใช้แก๊สทำความร้อนบ้าง ใช้ถ่านหินบ้าง แต่ว่าแนวโน้มของ อนาคตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ all electric นะครับ ก็อาคารใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆ ซึ่งทำไมเราจะมุ่งไปทิศนั้นเรามุ่งไปทิศนั้นเพราะว่าเราเนี่ย ตั้งข้อสันนิษฐานครับ assume ว่า ไอ้ระบบสายส่งไฟฟ้านี่ครับ ระบบส่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ย grid เนี่ยนะครับ กำลังเดินหน้าไปสู่การใช้ แหล่งพลังงานทดแทนนะครับ เช่น แสงอาทิตย์ลมเป็นต้น et cetera นี่ก็เช่นนะครับ for example เออไม่ใช่สิ et cetera นี่และอื่นๆเนาะ อ่าโอเคก็คือ ถ้าเกิดเราเชื่อว่าการ decarbonization คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานของอาคารใช่ไหมเราก็จะเห็นแนวโน้มว่าเนี่ยเขาก็มุ่งไปสู่อาคารที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน ด้วยความคิดที่ว่า ระบบส่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ย มันจะมุ่งไปสู่การใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโซล่าไม่ว่าจะเป็นลมนะในการผลิตไฟฟ้า แต่ว่าคนอื่นๆอาจจะคิดว่าโอ้ยต้องดูภาพใหญ่กว่านั้นนะครับ การปล่อยคาร์บอนเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับ ทุกแง่มุมนะครับ all aspects ทุกแง่มุมของ หรือว่าทุกทุกทุกระยะเลยนะครับของช่วงชีวิตของอาคารนะครับตั้งแต่ก่อสร้าง แล้วก็ พูดถึง embody energy นะครับหรือว่าคาร์บอนนะครับ แล้วก็ไปจนถึงเฟสที่ทำลายหรือว่าอาจจะเป็นการ reuse คือใช้ใช้ซ้ำนะครับ คำว่า embody energy เนี่ยไม่แน่ใจว่าคุ้นกันไหมเนาะคืออย่างเราหยิบ อืม เอาตัวอย่าง ชัดเจนอันหนึ่งก็อย่างเช่นโซลาร์เซลล์นะครับอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ย เราบอกว่าโซลาร์เซลล์เป็นตัวผลิตพลังงานสะอาดใช่ไหมครับ เพราะว่าแสงอาทิตย์มากระทบหรือแสงมากระทบปุ๊บมันก็ผลิตไฟฟ้าได้เลยอย่างนั้นใช่ไหมมันก็ไม่สร้างมลพิษอะไรใช่ไหมครับ แต่คำว่า embody energy ก็คือว่า สมมุติเราหยิบโซลาร์เซลล์ขึ้นมาหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยหรือว่าหยิบขึ้นมาหนึ่งตารางเมตรอย่างเงี้ย ไอการที่เราจะผลิตโซลาร์เซลล์ขึ้นมาได้สัก สักหนึ่งกิโลหรือหนึ่งแผงหนึ่งตารางเมตรเนี่ยโอ้ยมันผ่านการ ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือผ่านการใช้พลังงานหรือว่าผ่านการปลดปล่อยคาร์บอนมาตลอดทางเลยนะ ตั้งแต่การเอาทรายมาหลอมใช่ไหมครับอันนั้นก็ใช้พลังงานแล้วมีการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะก็ปล่อยคาร์บอนแล้วนะครับ มีการใช้พลังงานแล้วนะครับ หลอมเสร็จเอามา หล่อเป็นแท่ง นะเอามาตัดเป็นแผ่นๆ ก็ใช้พลังงานนะครับ มาเรียงมาประกอบเป็นแผงก็ใช้พลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะได้มาซึ่งแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงเนี่ย เออหรือว่าหนึ่งแผ่นหนึ่งกิโลหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะมี พลังงานที่ใช้มา ตลอดอายุมันอะฝังอยู่ในตัวมันนะครับหรือว่ามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดเส้นทางการผลิตของมันฝังอยู่ในตัวมัน ไอ้คำว่าฝังอยู่ในตัวมันเนี่ย ก็คือคำว่า embody นะครับ ประมาณนี้นะเล่าเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะเพราะฉะนั้น คนที่มองภาพใหญ่กว่าเขาก็จะมองตลอดอายุ ของอาคารเลยนะครับว่ามันมีการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกมาตลอดทางนั่นแหละ สำหรับตอนนี้นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งของเอ่อที่ว่าสมาชิกของ ASHRAE เนี่ย เอ่ออาจจะอยู่ มีมีมีงานอยู่ด้านหนึ่งหรือสายหนึ่งที่อาจจะอยู่ในการควบคุมของสมาชิกของ ASHRAE เนี่ยนะครับ ก็คือการออกแบบระบบต่างๆภายในอาคาร แล้วก็ เฟสที่มัน อยู่ในช่วงการใช้งานอาคารนะครับ คืองาน ASHRAE มันก็เกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศระบบทำความเย็นนะครับ เรื่องการอนุรักษ์พลังงาน เรื่องการลดโหลดเข้าอาคารอะไรแบบนี้ ก็ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ASHRAE ก็ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแหละนะก็อยู่ในช่วงที่แบบสามารถควบคุมได้นี่ก็เป็นช่วงของการออกแบบระบบต่างๆในอาคาร แล้วก็การใช้งานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เเรามีความสามารถในการที่จะควบคุมเนี่ย เรื่องของ embodied carbon ของวัสดุ ที่ใช้ก่อสร้างอาคารเนี่ยน้อยนะครับ น้อยนะ minimal เนี่ยมีน้อย ขั้นตอนการก่อสร้างเราก็ควบคุมมันได้น้อยนะครับ นอกเหนือการควบคุมของเราของคนที่ทำงานงานระบบอะไรพวกนี้นะครับ ในขณะที่การทำลาย อาคารในอนาคตเนี่ยนะครับ หรือว่าการใช้ซ้ำเนี่ย deconstruction ก็คือการเหมือนกับแยกวัสดุเนาะการ พอเราทุบอาคารทิ้งอะไรเงี้ยก็จะมีเศษวัสดุออกมาเนี่ยหรือว่าการใช้ซ้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับค่อนข้างยากที่จะทำนายหรือว่าควบคุมโอเค ก็คือขั้นตอนที่จะเอาวัสดุก่อสร้างกลับมาใช้เนี่ยมันก็พูดยากแหละว่าจะเอากลับมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือการเอากลับมาใช้มันก็เหมือนกับเราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไประเบิดภูเขาทำปูนใหม่อะไรแบบนั้นนะนึกออกไหมครับ มันก็จะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนนั่นแหละ แต่ว่าการ reuse material พวกนี้มันก็เออค่อนข้างยากเนาะที่จะบอกว่าจะเอากลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ